เออ
ไม่ใช่
ปัญหา
เฮ้ยกูจะตายแล้วกูวิ่งไม่ได้
เออกูได้ยินเสียงซอมบี้อยากกินเนื้อซอมบี้อ๋อ
I'm so hungry.
อย่าเฮ้ยโอ้ย
อุ้ยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยไอ้ยอไอ้เหี้ย
โอ้ยกูตกใจเลยเหี้ย โดนมาปุ๊บไอ้เหี้ยฟันหัวเลยเหมือนไอ้
เฮ้ยทุกคน มันเช้าเลยทุกคน เฮ้ยเหี้ยสเกล
คนกูได้ยินเสียงสเกลแถวๆนี้
อุ้ยอุ้ยเชี่ยนี่
ยิงใครวะ
ไอ้ยอโดย
เฮ้ยตายตายตาย
มันรับเหมาทุกอันไม่ได้นะไม่ยอดแตกหมดตัวแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เอ้ย
ผม
เอ๊ะยอดตีไอรีตายให้ตายดิมันอยากรู้อะ
ทำไมวะอ๋ออยากทดสอบระบบอ่ะ
อืมใช่
ไอ้เหี้ยเออ
ไอ้ ไอ้
กูเองกูเอง
อะ
กูเองกูเอง
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft กับ ของเพื่อนก็เป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้ทำนานแล้วครับตั้งแต่นู้นสมัยปีสองปียุคพระเจ้าเหามันเป็นพอดีมันเป็นอ่าช่วงที่ไม่มีคอนเทนต์ นะเราก็ได้กลับกลับมาอยู่กันในเกม Minecraft อีกเช่นเคยแล้วก็มีสมาชิกอีกสามคนนะครับมี ทางซ้ายมือนะครับที่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือท่านวากิเมะเรือลีนะครับถ้าทางขวาของผมนะครับเป็นชายหล่อเทดีนะครับ
สองบวกสองได้สี่สองบวกสองบวกสองได้สี่สี่คูณสองนั้นเท่ากับแปดแต่ตัวเธอนั้นทำใจแหละโอ้
พ่อ
<laughs>
เอาเดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมชื่อแอลเดี๋ยวครับ
อ่าครับผมแล้วก็คนข้างหลังสุดนะครับที่เป็นเต้น skin ชิโรโกะนะครับนั่นก็เป็นซีรีส์นะครับถ้ามีปรึกษาปรึกษาซีรีส์เลยครับ
มีปัญหาปรึกษาหลีนะครับเดี๋ยวเปิดไลฟ์ต่อเลยไม่ใช่
อาลี
เออ
อาลี
ครับตอนนี้ก็อ่าเป็นช่วงเวลาช่วงบ่ายยามเย็นนะครับตรงข้างหลังจะเป็นดวงจันทร์แล้วครับขึ้นแล้วครับ
มืดแล้วไม่เกมแล้วมืดแล้ว
โอ้ยชิ
ขึ้นขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับน้องๆทำ
เอา
เดี๋ยวนะ
ไงดี
How to การเอาชีวิตรอดจากคืนแรกของเกม
เอง
อันดับที่หนึ่งอยู่บนต้นไม้
พี่ชายไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียง skeleton ซอมบี้ก็เกิดแล้ว
ไม่เป็นหรอก
เออ
<laughs> ซอมบี้ก็เกิดแล้ว
เออเออบอกย่อบอกเดี๋ยววันนี้มาเล่นมอดอะไรครับโอ้ยเยอะ
เฮ้ย
อ๋อลืมลืม
ตกอกกูเลย
ลืมลืมลืมบอกเลยครับวันนี้ผมก็จะมาในทางด้านของ mod อ่าแวมไพร์
สะพานลิซึม
ไอ้ไอ้คือ
อืม
มานะ
เปิดตอนคืนเนี่ยนะ
พี่ครับตรงนี้มีเต็นท์นะพี่
ครับผมไหน
หืม
พี่ครับพี่พ
เต็ม
ล่างล่างีล่างล่าง
่ชายพี่ชายอันนี้อันนี้นี่นี่มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเราจะลุมตีเลยไหมพี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็นเย็น
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไง
ไม่มีเตียงด้วย
เฮ้ยอะไรวะไอ แวนแวนเฮลซิงแวนเฮลซิงแกงแกงล่าแวมไพร์
อ๋อ
แวมไพร์ฮันเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งนักล่าเว้ยเรามาอยู่ด้วยกัน
ไอ้ไอ้นี่บ้านที่มันอยู่ในเรื่องโจโจกอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ใน
เอาไม่ใช่หรอ
เอาไม่ใช่ไม่
เรื่องหน่อยในเรื่องไหน
กูพูดชื่อเต็มได้เดี๋ยวเรื่องติด
โอเคโอเคโอเคไม่พูดไม่ต้องพูดทั้งนั้นไม่ต้องพูด
<laughs>
อืม
พี่ชายเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากแวมไพร์นะครับ
เอ็นนี่คืออะไรอยากนอนแล้วเกินนอนไม่ได้
ผมได้ยินเสียงไฟ
อ๋ออ๋อใช่การที่จะนอนบนในเต็นท์ได้ต้องเป็น vampire hunter เท่านั้นถึงจะนอนได้
กลัวอะไรไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันมันเขาเรียกว่าบัตรผ่านป่าวะ
เอ้ย
ข้อจำกัด
บังคับเป็น
มีใบสมัครไหมมีใบสมัครไหมกูจะสมัคร
เยอะแยะ
เออใบสมัครไหม
ตอนนี้เลย
พี่ชายเอาแบบฟอร์มมาผมจะสมัครด้วยดีแหละ
เออผมต้องการเข้าร่วมกองทัพ
พี่ ง่ายๆเลยไม่ไม่มีทุกที่ซุกหัวนอนนี้พี่ชายแถวนี้แกหายากมากแถมไอ้พวกสัมภเวสีโหเยอะเลยจริงๆนะ
อืม
เอ๊ะ
อืมยุคหินเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเจอเลขเอล
โต เฮ้ยเล็ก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 
อู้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 
อู้อู้
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อ game rule
ไหนวะอ๋อเจ๋ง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 
เจ๊ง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 เราจะมาของไม่ตกดีกว่ามา
เฮ้ยเจอ
เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะ
เจ๋ง
เฮ้ยเจอห้าก้อนแล้วว่ะแอลเฮ้ยโชคดีจัด
เจ๋งเจ๋ง
เออเอาไปเลยมาละมาละหลุมนี้ไม่ใช่ไม่ได้ละ หลุมนี้ใช้ไม่ได้
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคแล้วก็ต้องการทาน
เอ๊ะเดี๋ยวนะขอ เอ๊ะยอดตีไอรีตายให้ตายดิแม่งอยากรู้อะ
ทำไมวะอ๋ออยากทดสอบระบบอ่ะ
อืมใช่
<laughs> ไอ้เหี้ยเออ
ไอ ไอ
กูเองกูเอง
อะ
กูเอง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 
อืมตายเล
ตัวละครก็แล้วเหรอ
ย ตายเลยตายเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งแบบ หมัดดาวเหนือมาแต่ไกลอะ
ไอ้ลีตกอาลี
ง้างง้าง
ของเออของตกว่ะ
อืม ไอ้ลีไหนวะ
อยู่ด้านบนตอนนี้
ลองกันลีก็ลองลองลองกันย่อยอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ เอ้ยกูเอ้ยกูหิวอยู่นะ
คอมปากแน่นเลยกู
แล้วก็ทดสอบอีกรอบไหม
พี่ชายมึงเอาทดสอบอ่ะ ไอ้เหี้ยก็ก็ตีมาขี้แตกแล้วเนี่ย
อ่ะลองดู
อ่าหนึ่งสองหนึ่งสอง โอเคมันตกแล้วทุกคนรอดแล้ว
เออ โอเค
เย้
ดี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 
ดีทุกคนแค่นี้ก็
โอเค
นี่เราก็ไม่ต้องหัวร้อนแล้ว
แค่นั้นนะ
พี่ชายไอ้เหี้ย
อันสุดท้ายแล้ว
กด happy เลย
อืม
โอเคกูกูสร้างเซตเอาชีวิตรอดเข้าตัวเองเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย ไอ้ปุ่มอะไรวะเนี่ยโอ้ย
มันมันเยอะจังวะ
โอ้ เนี่ย มันหัวกู
เฮียกูเจอแต่เศษไอเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
มีกี่เดียว
เป็นไร
อ่ากากาเวลเอ้ย
เกา
กะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
กาเวลเกาไข่
ดวด
เออเกาไข่
เบอร์
เดี๋ยวแล้ววะ
อุ้ยเหี้ย
อะไรวะใครเจอแล้ววะ
สเกเลทอน
ไม่เป็นไรกูมาอยู่ข้างบนแล้ว
จะตะกี้ได้ตัวหัวขั้น
แล้วกู กูกูต้องกลับไปข้างล่างกูจะตายกูไม่มีข้าวแดก
เออตายหมดเราไม่เราหิวตายหมด
เอา โอ้ เลยตาย
เอ้าพี่ชาย
เบอร์
เอ้ยพี่ชายกูอยากลงข้างล่างว่ะเพื่อมันมีอะไรน่าสนใจ
มีลงมาทำไมวะไม่มีอะไรเลยนะเว้ย
โอ้ยขยะหาเศษอาหาร
ไอ้เหี้ยใช่เลยเนี่ย
เฮ้ยกูเจอเหมืองเปล่าวะใช่ป่าวะ
ใช่ก็รอยแยก
ที่สามารถลงไปได้
ก็อันเดียวกับยอดเปล่าวะ
ก็นี่ไงไอ้เหี้ย
อันเดียวกับยอดแน่นอน
ไม่รู้อะแต่ถ้าเกิดเดินไปแล้วกูเจอยอดก็น่าจะใช่แหละ
นี่ไงก็รอยแยกก็แบบเดียวกับกูเลยอ่ะ
ใช่ปะ
เอออันเดียวกับยอดเลย <laughs> รู้รู้
เอางั้นกูเดินไปหายอดเลยแล้วกันอันดับแรก
ก็
ไปต่อได้อีกนะเนี่ย
เออ
พี่ชายพี่ชายกูเจอ
เนี่ย เดินหน้าเนี่ย
อ๋อเรา
วาชาโฟ เออ
อีกอะ
เฮ้ยกูจะตายแล้วกูวิ่งไม่ได้
ถา เออกูได้ยินเสียงซอมบี้อยากกินเนื้อซอมบี้อ๋อ
I'm so hungry.
อย่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้
อุ้ยเหี้ย
ย
เฮ้ยเหี้ยไอ้ยอไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูตกใจเลยเหี้ย
กูดาบเลยเหี้ย
ซอมบี้แม่งลงมาแบบย่ำกระหม่อมอ่ะ
เอา เอาเอา
โคตรเบลอเลย
ไฮไลท์เหี้ย
ย่ำกระหม่อม
ไอ้เหี้ย ไอ้กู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 ไอ้เหี้ยกูกูกำลังเพ้อเพ้อเลยไอ้เหี้ยมันลงมาไอ้เหี้ยกูกูกระโดดเลย
เอ อย่ำกระหม่อม
เออ
กูเสียงทำไมแม่งระงมจังว่าเสียงอะไรวะ
งูงี้งูงี้
งุ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งโอเคโอ
นี่อาร์ เค โอ อาร์ เค โอ
ไอ้เหี้ยโดดมาปุ๊บไอ้เหี้ยฟันหัวเลย เหมือนไอ้
เฮ้ยทุกคนเช้าแล้วทุกคน เช้าอันสดใสแล้วเฮ้ยเหี้ยสเกล
คนกูได้ยินเสียงสเกลแถวๆนี้
อุ้ยอุ้ยเชี่ยแม่
ยิงใครวะ
ไอ้เฮ้ย ไอ้ไอ้แก้ว
ไอ้เหี้ยโดนย่ำกระหม่อมเลยเหรอ
ไอ้แก้วไอ้แก้วไอ้แก้ว
เดี๋ยวตายตายตาย
มันรับเหมาทุกอันไม่ได้นะไม่ยอม
ปัง
โดนย่ำกระหม่อมตลอดไม่ได้นะ
โอ้ย
เอ้ยกูได้เคี่ยวแวมไพร์มาเก่งมากเลย
อย่านะอย่าอย่าแดกนะอย่าแดกนะ
เออ
โอ้ โห
เอา
กูจะแปลงร่างกูจะถอยไปคอยสิแปลงร่าง
เอ้ยเมียว
What the fuck
เสื้อเลยซีรีส์อีกเสื้อเลย
เมียว เมียว
เมียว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 
เฮ้ยยอดเจอเลขยอดคุณหน่อย
พี่อ้าวพี่ชายพี่ชายมึงก็มีหินมึงไม่คาบวะ
โย
กูไม่ไม่มีพีเอ็ก
ไหนวะ
หินหินเอาฟังละ
ไหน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 กูขุดให้กูขุดให้กูรวยพอ
เออเออ
อ่ามามานี่มา
พี่ชายพี่ชายไปเลยไปเลยพี่ชายไปเลย
ไหนวะ อยู่ไหนวะ
เอาไอ้เหี้ยเอาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ทางอีกเหี้ยเอ้ย
อ้าวเฮีย เอาตายละ
เออ
อืม
มันอยู่ส่วนของโลกวะ
มี มี ที เอ็น ที มีเมล็ดข้าวโพดเอ้ยเมล็ดแตงโม
ไปแตงแตงแตงโม
ข้าวโพดอะไรวะ
เหมือนก็พูด
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ
ไอ้ข้างล่าง้ผลไม้นี่หว่าไอ้เนี่ยไอ้เถาวัลย์นี่มันมีผลไม้อะ
ย เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไอ้โกโบลี่อ่ะ
โอ้กู
เออเดี๋ยวกูเก็บไปให้
อืมเจอแล้ว
กูเจอแล้วแหล่งอาหาร
ไม่ใช่เจอแล้วแหล่งทำอุปกรณ์
I need food กูเหลือสามหลอดกูวิ่งไม่ได้
เบลอ
พี่ชายตายสักรอบหนึ่งอ่ะความหิวกลับมาเต็มเว้ย
เออ
เฮ้ย
มัน
เป็นไม่ได้ไม่ได้
หนทางที่ง่ายสุด
มันไม่ได้
มันง่ายกูรู้
ความตายมันง่ายเลยจริงๆพี่ชายต้องใช้ชีวิต
อืม
มาแล้วกูมาแล้วอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตรงไหนวะ
ให้คุ้ม พี่ชายใช้ชีวิตโคตรโคตรคุ้มเลยอ่ะ
กูวางไหนวะเนี่ย อ๋อเนี่ยกูเจอละ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไอ้เหี้ย แตก
ไอ้แตกไอ้แตก
แตกอีก pickaxe กูแตกเดี๋ยว
ไม่แตกไม่แตก
pickaxe กูแตกเดี๋ยวกูกลับมาเดี๋ยวกูไป craft ก่อน
อุ๊ย กูแตกหมดตัวแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ย
เออ ผมแตกหมดตัวแล้ว <chuckles>
โอ้โหไอ้เหี้ยสารอาหารกูขาดเต็มที่แล้วตอนเนี้ยไข่แม่งเผากู
กูอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยกูอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
โอเคโอเคละ โอ้โอ้ทุกคน โอ้ เฮ้ยใครวะเนี่ย
จนงานกูซีเป็นหมูเลย
เอ่อ
หมูต้มไอ้เหี้ย
เบลอ
พาโรมานิกพิก สกิลคือ
อุ้ยใคร มาแล้ว
อืม กูเห็นชิริโกะวิ่งอยู่
เฮ้ยกูเจอแวมไพร์กูเจอแวมไพร์
เฮ้ยแวมไพร์แวมไพร์จริง
ที่ที่ที่
แวมไพ
ๆเออแวมไพร์จริงๆ
ร์หนึ่งอาสตา
ที่ที่เรารู้ว่าเราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าตีโคตรแรงเลยเหี้ยแวมไพร์เนี่ย
อ่ะใครขับทหารนะ
กูขอขออาหารขออาหาร
กูก็ขาดสารอาหารเหมือนกันนะ
อืมกูได้รับเป็นบุญ
ไป
แค่วิ่งได้พอ
อุ้ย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 
วิ่งหนีแวมไพร์ได้พอ โอ้ยอย่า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 นั่นแวมไพร์นั่น
อะไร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 
อุ้ยจะตายจะตายจะตาย
แวมไพร์
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้กู
เฮ้ยไปไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวมันหนีเว้ยมันหนีมันหนี
หนีก็ดีดิ อย่าไปยุ่งกับมัน
กูกูกู
อย่าไปไอ้เหี้ยอย่าไปยุ่งกับมันไอ้เหี้ยกูว่าเสียงไข่เดินวะไอ้เหี้ย
อืม
กำลังตัดไม้ชิวๆเดี๋ยว
แม่งโคตรดุเลย
สภาพ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องระวังจริงๆเหรอวิ่ง
เฮ้ยเราควรปลูกไมโครเบอรี่อ่ะ
ก็ดีนะ
มันจะโตให้เราไหมอะ
ก็ไม่รู้ดิ
<chuckles> มันจะโตให้ไหม
เอ่อ
เป้าหมายเราคือเป้าหมายเราคืออะไรครับ
เออตีมังกรครับง่ายดี
เออโอ้โหตีมังกร
อืม
เอาชีวิตรอดจาก
เบสิกเบสิก
<laughs> ก่อนก่อนที่จะตีมังก่อนที่จะตีมังกรเอาชีวิตรอดตรงนี้ให้ได้ก่อนเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ก็จริง
แค่นี้มันจะตายไม่ตายแหล่แล้วตอนนี้
ใครจะเป็นอะไรเป็นอะไรครับแวมไพร์เป็นอะไรครับ
ตอน ตอนเนี้ยกูเหลือเลือดหนึ่งหลอดเต็มเต็ม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครไปใครไปดูใครไปดูมันใครไปดูมันเฮ้ย
เอนเดอร์แมน
อ้าว
ย่องหน้ามา
ไอ้เหี้ยตัวดูดโชคไอ้ตัวอัพโชคเอ้ย
โคตรน่ากลัวเลยโมเตอร์อ้าว
ตัดไม้ให้เยอะสุดในยุค ตัดให้เยอะที่สุด
เออกูจะปลูกแตงโม
แล้วเอาลูกซองมายิง
เออขุดก่อนจังหวะนี้
กดไหม ซีรีทำไรอ่ะ
อ้าอ้า
พี่ชาย
จุดกับไฟต่อหน้าต่อตา
ดีไม่มีรังสรรค์
เฮ้ยพี่ชาย
แต่กูเข้าช่วงโจ๊กไอศครีมเลย
มันหิวยังวะ
นิ่ม
เอ้ยเอาเห็ดมากินได้ไหม ผมซุปเห็ดกินได้ไหม
ไม่น่า ได้วะ
พี่ชาย
ไอ้ทุกคนใจเย็นผมกำลังเอาแตงโมไปให้
ด้านล่างนี่ก็มีโกเบอรี่นี่วะ
ดอลลาร์มีโกเบอรี่แล้วก็มีแอปเปิลเขียวให้กูด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ลีซุปเห็ดลีได้ซุปเห็ดแล้ว
โกโบริป่ะ
อุ้ย
ได้ซุปเห็ดแล้ว
มี
พี่ชายกูตายไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยแล้วพวกมึงไปไหนหมดเนี่ย
กูไปเอาแตงโมมากูมากลับถาด
เออทำมาหากิน <chuckles> ไปทำมาหากิน
กูออกตามล่าหาผลไม้นานาชนิดเพื่อมาทำ main course
<chuckles> คือซุปอาหารจานของคุณคืออะไร น้ำซุปสัตวรรษ
น้ำซุปสตะวัน
อืม
ซุปเห็ดทำยังไงวะ
เห็ดมันต้องเอาถ้วยมาก่อนแล้วก็เอาเห็ดขาวกับเห็ดแดงลงไป
อืม อ่ะเอาไปแบ่งกินคนละอัน
นี่
<chuckles> แบ่งกินคนละอัน
อุ้ย
เบอร์
ไปพี่ชายกูเจอกูกูเดินมันมั่วๆกูเจอแคมป์อีกแล้วกูกูเจอแคมป์
โอ้
เต็ม
อีก
ยิ้ม
ไอ้กูเจอแคมป์
จะมีแล้วเหรอ
แคมป์เดิมเปล่า
ไม่ใช่แคมป์เดิมแคมป์อีกแคมป์หนึ่งอ่ะ
แคมป์ไหนวะ
พี่ชายถ้าเห็น
เดินไปหายอดละ
พี่ชายถ้าเห็น message ออกมา
คุณเดินไปหายอดละ
เดินเดินมาเลย
กูอยู่ตรงรอยแยกอะ
หลบไป
ไอ้เชี่ยกูกูเกือบไม่ได้ไปดังฝันเลย
หาแล้วล่ะ You see
ไปไหน
ยอด
ไปไหนวะ
you see
อะไร
โอ
เออ้ เออว่ะ
ลุย
โอ้ยจังเกิลเทมเปิลไอ้เหี้ย
ลุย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 
temple พี่ชายเราจะหาสมบัติในนั้นเหรอแล้วกูขี้เกียจแค่แก้
โอ้ยโว้ยโว้ย
password แล้ว
เอ้ยแก้ทำไมเราก็ขุดเลยดิ
มึงแก้ทำลายเลย
กดเลยเนาะเออกดกดเลยก็ได้มามามา
เออ คนเหลี่ยมอ่ะเขาต้องทำอย่างนี้เว้ยเกมเหลี่ยมๆคนก็เหลี่ยมเว้ย
แก้อะไรไร้สาระ
เนี่ยกูขุดกูขุดโกงโกง
อืมทำลายทิ้งให้หมด
เอาไปด้วยทุกอย่างทุกอย่างมีค่าหมดเว้ยทุกอย่างมีค่าหมดทุกอย่างมีค่าหมด
เอากล่องหมดเอากล่องหมด เออเออจ่อไปจ่อไปทำลายทำลาย destroy destroy
อะไรที่ไม่ เอออะไรที่ไม่ใช่หินกูเอาหมด
เฮ้ยมัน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 จะมีคุ้มซับไอ้นี่
เออตรงคันโยกนี่ทำเลยทำลายทำลาย
ไอ้ที่มันเป็นคันโยกอะหรือว่ามันไม่มีละ
เก็บไปหมดเก็บไปหมดมีมีทุกอย่างทุกอย่างมีหมดเลย
เออว่ะ
เอาเอากล่องมาด้วยเอากล่องด้วย
กูกูคุมทุกอย่างอ่ะโอ้โหโจรจริงๆโจรจริง
โอ้ไอ้เหี้ยมือ
นี่ด้วยเออตั้งด้วย
มือเร็วกันจังวะ
โคตรเร็วโคตรเร็วมาก
โอ้
แงะทุกอย่าง
โอ้คนเดียว
ๆแค่ทุกอย่าง
ทุกอย่างต้องถูก
มือเออ
ที่มี
ไอ้เหี้ยถ้าถ้ากูพูดช้าๆกว่านี้ก็คือโคตรเร็ว
ทุกอย่างถูก
อืม
โคตรเร็วไม่ขโมยของวัดไอ้เหี้ยขโมยของวัด
โอเคโอเค ไปไปกลับบ้านกลับบ้านดีกว่าจะมืดแล้วกลับบ้านละ
จะขอพอสเกมไว้แค่นี้ก่อนนะ
ไม่คุยเอ้ยแคนเอาไม่ใช่ลืม
เราจะเราจะไปเราจะไป ผจญภัยที่ไหนครับ
ผีมาแคนเลย
ก็
แคน
ถ้าใครชอบก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกดกระดิ่งเป็นพลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ ตอนนี้กับแกงของเพื่อนก็จะขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ